วันนี้ผมจะมาเปิดกล่องรถบังคับบิ๊กฟุตจิ๋วมาดูกันนะครับว่ามันจะแรงหรือเปล่าความแรงอะดู อุ้ย ว้าวรถบังคับคันใหม่ไปแล้วทุกคนโหเดี๋ยวเราไปลองแกะดูดีกว่าทุกคนว่ากล่องจิ๋วขนาดเนี้ยมันคือรถอะไรไป ว้าว โอ้โคตรเท่อะ เดี๋ยวขอไปชาร์จแบตก่อนละกันโอ้โหโคตรเท่เลยอะ โคตรเท่เลยว่ะ นี่มาเดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับผมว่ามันจะแรงหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เทียบให้ดูเลยระหว่าง สเกลเท่าไหร่วะเนี่ยสเกลน้อยแล้วกัน <laughs> กับสเกล1/28นะครับโอ้โหเบิ่มๆเลยดูดิ ขนาดไซส์น้อยมินินะเนี่ย มาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าคันนี้จะแรงขนาดไหน ว้าว อุ้ยแรงเอาเรื่องแล้วกล้อง
อะไร
จะตกไหมเนี่ย เฮ้ย
ช่วยเถอะ
ทำยังไงไม่ให้มันตกวะ
ทำอย่างนี้
โอ้โหเฮ้ยไม่เป็นรอยเฉยว่ะน่าจะเล่นได้ต่อ เฮ้ยไม่พังว่ะ
เอาขึ้นบนดิขึ้นบนดิ
นี่นี่นี่
ขึ้นบนนี้ขึ้นบน
เดี๋ยวแป๊บนึง มาแล้วมาแล้ว ดูขึ้นตรงนี้ให้ดูนะ ดู นี่เป็นไงเป็นไงออฟโรดออฟโรด นี่ยกล้อยก อุ้ยอุ้ย
ตกนะ
เดี๋ยวไม่ใช่อะไรเดี๋ยวตกน้ำข้างหลังน่าเป็นน้ำนะทุกคนนี่ เดี๋ยวจะไม่เชื่อว่าเป็นน้ำมาดูกันนะครับว่ารถบังคับเจียวดงเฮลมาดูกันนะครับว่ามันจะพังหรือเปล่านะคะอะไรครับอะไรตะกล้อง <laughs> มาดูครับ
เสียงเป็นอะไร
3 2 1ไป ว้าว อุ้ยไม่พังไม่พังเอาใหม่
ยัง ฮะ
ตอนนี้ใส่เกียร์2ครับผม
ไหน
นี่เห็นปะ2.2 จุดมาดูครับ
ต่างกันตรงไหนอะ
น่าจะต่างนะต่างความแรงอะดู อุ้ยเห็นไหมต่างเปล่าต่างนะ
เอาอะไร
เอาใหม่ยังมองไม่ชัด2 1 let's go ว้าว อุ้ยแต่มันแรงว่ะรู้สึกว่าแรงนะ อุ้ยยกล้อ นี่ นี่ นี่ยกล้อ
บังคับยากปะ
ไม่ฮะลองตะกล้องเล่นไหมนี่นะครับเดี๋ยวลองให้ตะกล้องเล่นดูนะครับผม เฮ้ยมีคนมาหา
ใครอะ
ไม่รู้อ่ะ
ชื่ออะไร
จอย จอย ช่างมันเถอะมา อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยแรง แรงเปล่า
ก็แรงอยู่ปะ
อุ้ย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 จวดจวดใช่ ไปเดี๋ยวเราไปลองขึ้นภูเขาดีกว่าทุกคนมาดูกันนะฮะว่ามันจะรอดหรือเปล่าไป let's go คงบ่โดน เห็นสนตะเวนยามเศร้า
ไหนศูนย์ตะเวน
ไม่รู้เดี๋ยวเราจะมาลอง test ความเร็วนะครับเดี๋ยวเราไป test ที่ภูเขาแล้วจะพูดทำไมว่าจะไป test ภูเขาเนี่ย เออช่างมันมาเดี๋ยวเรามา race <laughs> เดี๋ยวมา race อะไรจะมาทดสอบ WL ด้วยนะฮะไปลองคันจิ๋วก่อนละกัน ไป let's go ไม่เคลื่อนแรงดูนะฮะว่าจะไปถึงหรือเปล่านะครับตอนนี้เราอยู่ไกลอยู่นะเอ้ยตอนนี้กำลังไกลเลยตอนนี้ประมาณ2 เมตรอ่ะเอ้ย5 เมตร5 เมตรอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยตอนนี้ยังไม่หลุดนะครับไม่หลุดสัญญาณว่ะดูดิเอาอู้สัญญาณโคตรไกลเลยดูว่าจะสุดนู้นหรือเปล่านะฮะ
ขนาดไม่มีเสาสัญญาณ
เฮ้ย โอ้ my gosh
หลุดอ่ะ อะ
เอา
ขนาดไม่มีเสาสัญญาณนี่
กำลังเลี้ยว ดูดิกระจูดแค่นี้น่ะไอโชว์ไปเก็บมา เฮ้ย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 มึงขับหนีสวย เดี๋ยวมาดู WL ดีกว่านะฮะเปิดสวิตช์
โอ้
ว้าวคันนี้เป็นขับ2นะจ๊ะ3 2 1 let's go
โห
ว้าว
อุ้ย เอา
ซ้ายคอ
มันติดบอดี้หรือเปล่า
อุ้ย แรงจัด เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ติดบอดี้ ติดบอดี้เนี่ย หลอมติดบอดี้อ่ะ
ไม่ใช่ 2 1 let's go ว้าว อุ้ยแต่จรวดทางเรียบ
มันเร็วอ่ะ
ว้าวอุ้ยเบรกได้แบบดิจิตอล นี่เป็นไง
เอ๊ะเหมือน แรงจังวะ
เรียกกันวะ ฟ้ามืดก็คงบ่โดน เห็นสนตะวินยามเศร้า ฝนตกครับเราก็น่าจะติดเกาะอยู่นี่นะไม่เป็นไรเรามี WL ไป วู้แรง
ไม่มันเห็นอะไรออก
เอาหินหรือเปล่า
ไม่รู
โอ้ fuck โอ้
้
fuck โอ้ไม่เป็นไรเล่นได้ต่อ อุ้ย จัดจ้านในย่านนี้
แรงอ่ะ โอเค
เป็นไงแรงปะ แรงอยู่นะเดี๋ยวเราจะต้องดูก่อนนะครับว่าฝนมันจะตกหรือเปล่าสวยแล้วยังไง มันมาแล้ว เฮ้ย น้ำพุ โอเคตกก็ตก <laughs> นี่ไงฝนตกแล้วอ่ะ
พูดจะลดน้ำเปล่าเนี่ย
นี่ไงตกจริง ครับ ทุกคลิปต้องน้ำตก ไป
อะไรล่ะ
ไม่สนครับเพราะว่า WL
โอ้
เฮ้ย
โอ้ยโดนน้ำไปเลยนี่
เดี๋ยวรอดูนะครับฟ้ามืดก็คงบ่ดนนะครับคงจะเห็นสนตะเวนยามเช้า ภูเขาเราก็น่าจะ ไม่ได้ไปขึ้นแล้วนะเพราะว่าดูนี่ฝนมันตกแต่ว่ามองไม่เห็นนะ
มันชื้นไงมันจะเปียก
มันชื้นเดี๋ยวมันจะพังนะครับ2 1 let's go อุ้ยไม่ได้วะต้องแบบแรงๆเนาะ ว้าวอุ้ยได้นะถ้าเป็น 4 wheel นี่ได้แน่นะ โอ้ไม่ได้กัน ว้าว เฮ้ย โอ้โหโคตรทรงพลังดูดิว่าจะเข็นรถ WL ได้หรือเปล่าดู อ่ะรถเสียช่วยหน่อยช่าง let's go โอ้ย เฮ้ยรถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะเดี๋ยวเอากลับมา
จะกลับมายังไง
เราดู
เฮ้ย
นี่ เอ้ยโคตรเซียน โคตร God of War ที่จริงแล้วมันมีไอตัวเนี้ยไอตัวลาก
ทำอะไรอ่ะ
ไม่ไปเลย
ทำอะไรอ่ะ อืมไม่ไปครับผม
งั้นเดี๋ยวลองขนแบตดูแบตอันนี้ก็น่าจะประมาณน่าจะ20 กรัมนะครับนะลองดู นี่ขนแบต2เซลล์ let's go โอ้ยกล้อยกล้อ นี่ ยกล้อโชว์ตะกล้อง นี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โหดโหดการโหดการ
โดดเป็นกบเลย
นี่ มาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลอง VS กันนะฮะว่าคันไหนเนี่ยจะผลักกันได้ชักเขย่อแล้วกันอ่ะมา3 2 1 let's go
เฮ้ยโอ
โอ้
้
เมื่อกี้ยังไม่เอาจริงเฉยๆอ่ะผมจะปรับความแรงเนี่ย20แล้วกันมาพร้อม3 2 1 let's go เฮ้ย
เฮ้ย เออ ชนนิ้วโป้งตีน
ก็แพ้ WL อยู่ดี
ใช่ ก็บอกแล้วขนาดมันต่างกัน
ยัง ไงเธอก็ไม่รัก ไม่ แต่ว่าผมมีสเกลหนึ่งอยู่นะ ไอคันหนึ่งอะ แต่ว่ามันจะคันใหญ่กว่านี้นิดนึง เพราะว่ามัน body มันอะค่อนข้างจะอ่วม แต่ก็เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันเราจะเอามา VS กันนะครับทุกคน ถ้าใครอยากดูก็บวก1มานะจ้า คอมเมนต์ กดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วย คลิปนี้ไปละ See you again next time. Good year.